มอสนี่เวลาพูดอะไรใช้ง่ายมากนะ
ใช้ง่ายแล้วก็ฉลาดนะ
เราสอนเขาเขาใช่ฉลาดเขาคุย
ฉลาดมากเลย
เขาเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่เข้าใจง่ายนะ
อืม
เวลาบอกนู่นบอกนี้เขาคือเขาจะเรียนรู้ไวมากเลย
ใช่
นะ
เรารีบเอาไปเอาผ้าให้ยายก่อนปะ
เรียนรู้ไวมาก เออใช่
เพราะว่าเขาตัวร้อนยังไงก็ตัว
อืม
ร้อนนี้เขาช็อกแน่แต่ไข้สูงอะ ไข้ป่านี่เป็นถ้าเป็นทีเป็นหนักนะ
ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวกลับไปดีกว่าหรือว่า
ต้องรีบกลับไปเอาผ้าให้ยายอะแล้วก็มานี้
ไม่อะไม่อะ ไม่อะไร
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมช่องจินดา Channel นะครับวันนี้พวกเรามาทั้งหมด3คนนะครับ
ครับผมสวัสดีครับตั๊กนะครับ แล้วก็น้องมอสนะก็สวัสดีคนด้วย
ครับผมแล้วก็น้องมอส สวัสดีครับผม
ครับผมได้พูดไทยชัดแล้วนะ
ครับ น้องพูดไทยได้หลายคำแล้วนะครับแล้วก็เรียกชื่อเราได้แล้วนะ
ใช่ ใช่
ไหนลองเรียกชื่อพี่ตั๊กดิ ตั๊ก
น้องมอส
พี่จินดาเรียกชื่อชินพี่
พี่จินดา
อ่า
จินดา ก็วันนี้นะครับพวกเราทั้ง3คนเนี่ยจะเอาข้าวของมาให้คุณยายที่อยู่ในถ้ำนะครับถ้ำอยู่เพลิงหินนะจ๊ะ
เป็นเหมือนเป็นใต้หินนะเป็นเพลิงหินนั่นแหละ
เพลิงหินว่า
ใช่
เหมือนเพลิงหินที่เราเคยมานะ
ใช่เราเคย
ที่เคยเจอยาย
เรา
กับลูก
ใช่เคยเจอกันลูกแต่ว่าคือยายคุณยายนะตอนที่เรามารอบที่แล้วคุณยายเนี่ย คือเขากลับลงมาในหมู่บ้านนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เบสเนี่ยเขาบอกว่าคุณยายเขากลับขึ้นมาอยู่ในนี่ กลับเข้ามาอยู่ในนี่แล้วนะเอา
ใช่แต่ว่าไม่มีลูกนะ
ใช่เหมือนว่าเบสบอกว่ามาแค่เขาเห็นแค่บอกคุณยายเดียวแต่ไม่เห็นลูกกันนะ
ใช่
วันนี้เราก็เลย ว่า
เตรียมจะมาหาคุณยายนะมาเยี่ยมคุณยายก็
ใช่ จะมาหาคุณยายแล้วว่า คุณยายยังอยู่หรือเปล่านะ
ใช่จะได้พาน้องมอสมาด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็น้องมอสเนี่ยก็ได้
เตรียมข้าวนะ
เตรียมข้าว ก็จะเป็นกับข้าวมีผัดเผ็ดไก่ก็ปลากระป๋องนะครับ
ใช่
ก็ผมก็ได้ขนม
ก็ น้ำนะ
น้ำแล้วก็นมนะครับขนมพวกขนมปังนะครับ
ใช่ คือเราไม่ผมเองก็ได้เตรียมพวกเทียนแล้วก็ผ้าห่มมาให้ยายนะ
แล้วก็ไฟแช็กให้คุณยายนะ
ใช่ครับก็ไม่รู้ว่าคุณยายยังอยู่หรือเปล่านะเราไม่มั่นใจนะ
ใช่
ก็รอบที่แล้วที่เบียดมาเนี่ยคือคุณยายยังอยู่นะแต่เรามารอบนี้ไม่รู้คุณยายยังอยู่หรือเปล่านะ
ยังอยู่ครับผม
ไม่รู้กลับมาอยู่ชั่วคราวหรือเปล่า
แล้วก็ อากาศนี่ก็ค่อนข้างที่จะหนาวนะครับ
ใช่เริ่มหน้าหนาว
พี่ตาก็เอาผ้าห่มมาด้วยนะ
ใช่
โอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
มานานแล้วนะผม มาเปิดไฟฉายเลยเตือนแบบเพื่อผมเองได้ซื้อไฟฉายน้องหมอนะดูไฟฉายดิ นี่นะไฟฉายผมซื้อให้น้องหมอนะแล้วเป็นของผมนะทุกคนผมก็ซื้อมาลูกนะ
สว่างเลยนะ
ใช่ก็ไม่ค่อยแพงมากทุกคนไม่ค่อยมีงบ ซื้อน้องมอสลูกนึงผมลูกนึงก็ชนะเลย
ป่าลกเหมือนเดิมเลยนะ พี่ตั๊ก มีน้ำไหลแล้วรอบเนี้ย
ใช่
รอบก่อนยังไม่มีน้ำ นี่น้ำไหล
อืม
น้ำใสมากเลยนะ
สายเป็นน้ำป่าแต่ว่าคือมันใส่อย่างแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้คุณยายอยู่เปียกวะที่คุณยายนอนเปียกวะ
ไม่น่าเปียกนะ
มอส
เพราะว่าอยู่ในเพลิงไงตั๊ก เพลิงยังพอหลบฝนนะ
นะ ทิมไปดีป่ะทิมไปคนข้างเราเป็นกันนะ
ฮะ
ที่ยายปอบมาข้างมอสอะ คนดูข้างใน
เป็นแผลเลยใช่ไหม
คนดูดิ โอ้โห FC ด่าแน่อะไรอย่างเงี้ย ที่ไปสู้ยายปอบใช่ป่ะ
นี่แหละ ใช่แต่ว่าทายาให้น้องแล้วนะ เนี่ยเป็นแผลเลย
อันนี้แดงคือยาป่ะ
ใช่
อ๋อนี่แดงเป็นยานะ
ทายาแดงไปด้วยนะ
ยาแดงอ๋อ มันยาแดงผมตกใจเลยว่าแผลใหญ่จัง เป็นยาแดง
เขาสู้กับน้องอะน้องได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยครับ
ไอ้ตัวอ๋อ ตกใจเลยว่าแผลใหญ่อ๋อ
จริงก็ไม่ให้เราเห็นอีกทีก็ตอนเช้าอะตัก ดีนะคืนนั้นน่ะน้องมาด้วยอะน้องมาช่วยทันอะ ไม่งั้นคนเดียวก็แย่อะ
ใช่ไม่งั้นดีเขามาช่วย
แบบเหมือนน้องสัมผัสได้นะว่าจะเกิดอันตรายอะ ก็เลย
น้องเข้ามาช่วยใช่ไหม
ใช่ก็น้องเขามาหาก่อน
ก็วันนั้นน่ะ ก็วันนั้นนอนนอนอยู่คืนน้องหายไปเลยไง คือน้องก็หายไป
ตอนนั้นอาจจะโทรหาแล้วแต่ว่าสัญญาณใน นู่นนะไม่มีเลย
นี่ก็โทรเหมือนกันแต่ว่าโทรหาไม่ติดว่าใครไม่ติดโทรจะด่าที่หาย คือนอนเฝ้าน้องอยู่คนเดียว
ถ้าน้องหายนี่ด่าแน่ๆเลย
เจอยายเหรอคนนี้
เจออย่างที่บอกใกล้จะถึงที่แล้วนี่
ไม่รู้ว่ายายเนี่ยไม่รู้กินน้ำไม่รู้ว่ายายเนี่ยเขากลับไปหรือยัง
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เพราะเราไม่ confirm นะทุกคนไม่ยายเขาอาจจะไม่อยู่แค่ชั่วคราวเหมือนรอบที่แล้วก็ได้นะ
ได้
อาจจะอยู่เฮ้ย ดูได้
ฮะอีกแป๊บนึง
นะดูกองไฟด้วย
อ๋อแดงเขาก่อกองไฟใช่ไหม
ดูกองไฟด้วย
โอ้นี่นะ
เฮ้ยนะ
ไล่ยุงนะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ว่า อย่าไปทำร้ายเขานะ
บอก
น้องมอส
เป็ดตอนที่เป็ดมานี่เขาไปว่าอะไรบอกได้บอกอะไรบอกว่ายายมีพฤติกรรมอะไรวะ
เฮ้ยก็เหมือนยายปกติแต่เขาไม่ค่อยคุยก็แบบหลบหน้าเบะให้กินข้าวใช่เขาก็กินปกตินะแต่เขาหิวมากเลย
ปกติเหรอ เขาหิวอ่ะ
เขาหิวเขากินแบบหิวมาก ยายเขาไม่ค่อยสบายด้วย
เออลืมเอายามาไม่เอา
เฮ้ยดูดิเขามันเขาหนาว
โอ้ยเอามาเอายาพาราแต่ไม่ยาวกันเร็วว่ะ ชัวร์
นี่
เออเอาไปเย็บรีแฟร์
เออ
ผมจะลองเข้าไปคุยกันก่อน ไม่รู้ยายนะเขาจะ คุยกับเราหรือเปล่านะ
นอนหนาว
ผมก็ไม่ได้มานยา
วันนั้นน่ะเบ้บอกว่าเขานอนในเพิงหินนะตัก
เฮ้ย
แสดงว่าเขาหนาวนะเนี่ยเขานอนข้างนอก
กองไฟเนี่ยแล้วก็หนาว
ใช่ พิงไฟนั่นน่ะนอนพิงไฟ
เฮ้ย เฮ้ย นะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ย
ทำยายได้กินข้าวอย่าง
มันสั่นเลยวะ
ตัวสั่นเหรอเอาผ้าห่ม เพื่อ พวก ลีดาลาย เออ
หนาวเอ้ยเบียร์นะ
เจ้าค่ะ
ประตูร้อนอย่างนี้
เดี๋ยว
ทุกคนผมเอาผ้าห่มมานะ ทุกคนร้อนมากเลยวะเบียร์
คน
เบียร์ไอ้กูเมื่อ
ฮะ
ทุกคนร้อนมากเลยลูก
ผมผ้าห่มเขาด้วย
เออว่า น้อยอ่ะ พี่มันเยอะเลย เดี๋ยวผมพาก่อนนะ
น้องวัดเข้าไปแล้วนะเข้าไปดู
เฮ้ยกูร้อนมากเลยจริงนะ
ร้อนฮะ ไม่รู้ว่ายายได้กินยาหรือยังนะ หนาวสั่นเลย
เฮ้ย เอาอะไรบ้างข้าว เอาให้ยาวเลยพี่เอาเลย ขนมน้องจีดา
อยู่นี่อยู่นี่
มอสน้ำมีคู่เลย
ก็
เขากินน้ำตัวเขาร้อนมากเลย เชี่ยอันนี้นะเดี๋ยวให้น้องมอสเนี่ย อันนี้เนอะ ให้มอสป้อนยาให้นุ้ยยายกินมา
ในเรีย
ไม่ใช่อังกู
น้องมาแกะขนมให้ยายนะ
ยายมันตัวสั่นมากโอ้โห
โอ้ยนี่มึง
จีดาบอสเทียมาจุดให้ยากันเลยปะ
ในเรียในเรีย ฮะ
บอสเทียมา
โหจะเขาร้องหนาวสั่นเนี่ย
ทำไมยายเขาสั่นอย่างนี้วะ
ไข้ป่าไอ้ตั๊กไข้ป่านี่เป็นถ้าเป็นมันเป็นหนักนะ
ใช่ยายเขาใช้คนหรือเปล่ามันเขาสั่นอย่างเงี้ย
เฮ้ยไอ้บ้าพูดอย่างนั้นได้ไง
กูเริ่มกลัวนะยายเขาสั่นแปลกๆว่ะ หนักใจคอไม่ค่อยดี
เฮ้ย เฮ้ยเป็นไร
หมอระวังนะ หมอถึงหัวนะ ไอ้ระยา
ยายอยู่กับน้องมอสเดินน้องมอส
กว่าเซ่กว่าพี่เอาเซ่เลย
เฮ้ย
เออ
อยากพูดใคร
เออซินะซินะ
ไม่ยิ้มด้วยอ่ะไม่ยิ้มไม่ใช่ป่ะ
เอามามือเดียวมา
อยาก
เนี่ยมาเลีย
เรา เออรีพี่ไอ้ผมไปช่วยน้องดีกว่า
ไปช่วยน้องนี่ โอ้โหโอ้โหว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวผู้จะไม่ชูวันน้องใส่
เราช่วยพระยา
เดี๋ยวผมถือกล้องให้พี่ตังนะตอนนี้สับกล้องกันอยู่แล้วครับ ก็ไฟฉาย
โอ้โหดูว่า เนี่ย
ช่วยน้องมาด้วย
มีคนเยอะ
แป๊บนึงนะ
เนี่ย
ได้ไป
ไม่ช่วยน้องนี่เลยแย่แย่ เฮ้ย
เจอเจออู้
ไปแล้ว เฮ้ย
เจออู้นะ
น้องมอนให้พี่ตัก นะ
เฮ้ย ได้ยังไง เดี๋ยวนะเฮ้ยได้ยังเว้ย มาก่อนเอาสิเอาสิเนี่ย เอาสิอ่ะเอาสิ น้อยมา อยากร้อนจริงเลยวะ
ปิดหัวด้วยเพื่อเขาปวดหัว
ร้อนจริงเลยเนี่ย นี่นะ เฮ้ยร้อนจีเลยวะ
นี่ดิ
มันจะตัวเขาเหรอ
โอ้ ไม่เอาผ้าเลยมันเลย
ฮะ
เราไม่เอาผ้าเลยมันเลย
เสร็จนี้พอเสร็จนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราวิ่งลงไปเอาผ้านะเสร็จไหม
เราไม่รู้ว่าเขาเป็นไข้ด้วย เออได้
วิ่งมาผ้ามันจะตัว
ยังไงก็ต้องเช็ดตัวให้เขาตักถ้าตัวร้อนจี่ไม่ได้ไข้จะขึ้นหนัก
แล้วของวันนี้แหละของให้เรากินเนี่ย แล้วมีทำข้างล่างมีอะไรเปล่าวะ
ขั้ว บีบหัวบีบตัวให้ด้วยนะนั่นน่ะ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปเอาผ้าอีกมั้ย
ข้างมีอะไรปะ
พี่คน
ดำไหมดำไหม ไม่เป็นไรเลย
ไม่ได้เจอ
เออเชื่อเลย เดี๋ยวเสร็จนี้เราจะเอาเนี่ยเราจะลงไปเอาผ้าแล้วก็ ให้ตัวมา เอาหนอง ถ้าเราไม่ลงข้างในเนี่ยดัก
แต่เขา ก็เขาหนาวไงก็คือความร้อนน่าจะไปไม่ถึงมั้งแต่ถ้านอนได้ใช่ปะตรงนั้นน่ะมันโล่งมากเลย
เนี่ย เขาออกไป เฮ้ยมันหนาวเลยอ่ะ เรียนแล้วเพื่อ ผมขอยาวนะว่าจะเข้าขอเข้ามาดูนะอะไรดู
เนี่ยตัก
โอ้เอ้ยมีข้าวด้วยนะ
ฮะ
อันนี้ข้าวด้วย
มีข้าวด้วย
โอ้ยานะอยู่ไหนนะอยู่พักนี้แหละ
แต่ถ้าฝนตกนี้นะจะกันฝนได้นะตรงนี้มันแห้งอะพื้น
ตรงนี้การฝนได้แต่ว่ากลัวพวกงูพวกตะขาบนั่นแหละ
อืมใช่
งูพวกตะขาบเนี่ยกลัวนี่เลย
โอ้โหถึงว่าทำไมเขาถึงมันนอนข้างนอกนะ
อืม ดูว่ายาเขาเนี่ยวะ ยาเขาหนอนอกมาเขาหนอนไหน
ไม่เขาหนาวไงเป็นไข้
เดี๋ยวเข้าไปอ่ะเดี๋ยว
เด้อ
เดี๋ยว
ดีดิ
พออยู่
ก็ไปเขาก็ ไปเริ่มว่าถึงหมดแล้ว
ก็จะเป็นข้าวที่เด็กก่อนนะ ไม่รู้ยาเขาจะกลับมานานหรือยังนะถึง ยาก่อไฟเอาเอง ไล่อยู่คนไล่อยู่
เขาหนาวแล้วสั่นไปหมดเลย
พอดี
โอ้โห
เราแล้วก็นวดตัวให้เขาใหญ่นะ เพิ่งกลับมาไข้เขาไข้ขึ้นเลยเหรอ สงสัยไม่ได้กลับมาอยู่ในป่านานมั้ง
วันนั้นน่ะเบสที่เบสเอายามาให้ค่ะ
อืม
เบสบอกว่าเขาก็ไม่สบายตั้งแต่วันนั้นแล้วเขาก็เบสเอายามาให้เขาอยู่นะ
ได้อะ
ได้ละ โอ้แต่น้ำนี่ไหลสะอาดมากนะตักนะ ใสมากเลย โอ้โห
น้ำเยอะมาก
น้ำขึ้นถึงนี่นะถึงกระต๊อบเลย นี่หมอนนี่น่าจะมีคนเอาลงไปแล้วไปหมดแล้ว
ไปหมดเลยได้มีคนขโมยหมดแล้วผ้าใบด้วยก็ไม่ได้มีคนขโมยไปเลย
แล้วก็เคยปลูกพวกถั่วให้นะ ถั่วต้นกระเจี๊ยบแล้วก็ตะไคร้ฝั่งนู้นน่ะน่าจะตายหมดแล้วโดนน้ำ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังถ้าเรามาทำอะไรให้เขาผ้าใบกูมีลายผืนอยู่ที่บ้านใช่ว่าที่บ้านเป็นสมุนไพรไง
เฮ้ย
มาว่าต้องไว้ตั้งสมุนไพรมีลายผืนอยู่
บีบหัวยายก่อนนะ บีบหัว
หมอนนี่เวลาพูดอะไรใช้ง่ายมากนะ
ใช้ง่ายแล้วก็ฉลาดนะ
เราสอนเขาใช่ฉลาดเขาคุย
ฉลาดมากเลย
เขาเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่เข้าใจง่ายนะ เวลาบอกนู่นบอกนี้เขาคือเขาจะเรียนรู้ไวมากเลย
ใช่ เข็มขัดนี่
นี่
PFC ก็ซื้อมาให้นะ
ใช่
ยังรอเลยนะ
เข็มขัดเลยเหรอ
นั่นน่ะใช่
เข็มขัดแล้วก็เสื้อนะก็ขอบคุณพี่ๆ
ใช่
FC ที่ส่งเสื้อเข็มขัดมาให้น้องนะ ตอนนี้น้องเองก็รู้เรื่องขึ้นมาเยอะมากเลยนะเราสอนอะไรน้องเป็นคนที่
ตัก
นะ
เรารีบเอาไปเอาผ้าให้ยายก่อนปะ
รู้ไวมาก เออใช่
เพราะว่าเขาตัวร้อนยังไงก็ตัว
อืม
ร้อนนี้เขาช็อกแน่ตักไข้สูงอะ ไข้ป่านี่เป็นถ้าเป็นทีเป็นหนักนะ
ไม่ได้ งั้นเดี๋ยวกลับไปดีกว่าหรือว่า
ต้องรีบกลับไปเอาผ้าให้ยายอะแล้วก็มานี้
ไม่อะไม่อะ ไม่อะไร
แล้วก็เอามาเช็ดตัวให้
ไป บอส ไม่ใช่ก็ดีไม่ใช่
ไม่ทิ้งให้น้องอยู่คนเดียวหรอกอันตราย
ไม่ใช่ จริงน้องบอกเมื่อกี้น้องบอกน้องอยากอยู่น้องอยากอยู่เฝ้ายายนะ
อยากอยู่ใช่เขาอยากอยู่เฝ้ายายอะแต่ว่าไม่กล้า
แต่ว่าไม่กล้าให้น้องอยู่คนเดียวเราไม่รู้ว่ายายเนี่ย ไม่รู้ทุกคนเราก็อาจจะคิดเองนะแต่ว่า ผมลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีลางสังหรณ์ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะไม่กล้าปล่อยน้องอยู่คนเดียวไปบอสครับ
อันตรายนะ
ก็ไปเอาผ้ากันเดี๋ยวขึ้นมาพร้อมกัน
เดี๋ยวขึ้นมาพร้อมน้องๆนะขึ้นมาพร้อมพี่ๆนี่แหละ
ไปแล้ว มาเรื่องผมหลายจบ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวกลับมาช่วยยายอะ
ไม่น่าเดือด
ก็มา
ผมไม่กล้าทิ้งน้องอยู่คนเดียวนะจริงน้องอยากอยู่กับยายนะน้องอยากดูแลยายก่อนนะ
ไปขวดเดี๋ยว เราค่อยกลับมาขวด เดินระวังนะ เดินกลับแล้วก็ไปเอาผ้าก่อน
ในนี้ดับป้ายอ่ะในนี้ดับป้ายอ่ะ
นี่แหละ
อะไรไม่ดับป้ายเดี๋ยว ไป
ไปรีบกลับไปเอา
เลย
พวกนึงมันต้องห่วงนะเดี๋ยวน้องๆพามาเราต้องรีบกลับไปเอาผ้ากันก่อนแล้วก็มาเช็ดตัวให้ยาย
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้น้องมอสนี่จะขออยู่
เฮ้ยแล้วก็ยาเอายามาเพิ่มทีละเราก็มียากันยุงต้องยากันยุงด้วย
ใช่เอายากันยุงมาด้วย
เก็บเอายากันยุงไหม
<coughs> ไปเรารีบกลับบ้านเถอะ
ไปดิ เออได้เดี๋ยวอันนี้ก่อนอุ้ย
ไปเดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านกันนะ ไปได้ตัก น้องมอสเอาคุณน้องก่อนรอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งไป ในป่าในเขาด้วย รอก่อน ไปเรารีบกลับไปให้ยายก่อน
ก็โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ก็เดี๋ยวเราก็จะรีบลงไปลงจากเขานะทุกคนต้องรีบกลับไปเอาพวกผ้า
เช็ดตัวนะผ้าเช็ดตัว
เช็ดตัวแล้วก็ยาพาราพวกยาเนี่ยพาราแล้วก็ยากันยุงนะทุกคน
ครับต้องไปเอาของเพิ่มนะ
เราก็ไปเอาของเพิ่มพวกของกินนะก็ต้องไม่ต้องเอาข้าวด้วยจริงนะข้าวก็มีนะนี่
ข้าวมีแต่ว่าซื้อนู่นซื้อนมให้เขาเพิ่มดีกว่า
ใช่ซื้อขนมไว้แหละไป
ไปเพราะเขาไม่สบาย
ก็ โอเคทุกคนถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้เราทั้งสองคนเลยนะ
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมก็จะรีบลงข่าวเพื่อไปเอาผ้าเช็ดตัวแล้วก็พวกยามาให้ยายเขานะ
ใช่ ครับ
โอเคครับไว้เจอคลิปหน้าครับผม
โอเค เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วนะครับรีบไปเอาผ้าให้ยายนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายเดย์ขวะ